คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดก็เดินทางมาอยู่ที่วัดดงนาเพลินนะคะแอดก็จะมาตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ อยู่ที่วัดดงนาเพลินเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็มาไปเบิ่งไปฟังกันนะคะว่า ปู่เพิ่นจะมีตัวเลขเพิ่มเติมบ่หรือปู่เพิ่นจะเน้นย้ำตัวเลขตัวใดให้เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ มาไปเบิ่งไปฟังนำกันค่ะ กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการค่ะ
ครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์
พระอาจารย์
สาธุ
ครับ
ค่ะ
สาธุสาธุ
ครับกราบกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
อืม วันนี้ก็ตามหาแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับผม
ครับ
อืมตามหาแนวทางโค้งสุดท้ายมันมันกับมันบ่เพื่อนอยู่นี่แนวทางโค้งสุดท้ายมันก็มีหลายแนวเนาะ
ครับกะอาจารย์กะว่าแบบสรุปสรุปไปเลยครับแต่ว่าเอาเป็นอย่างเป็นอย่างไปครับ
เออ อืม เออก็สรุปก็แนวเน้นๆกันเน้นๆเลขฝันเจ้าของนี่ล่ะเออเน้นๆเลขฝันเจ้าของบ้านนี้ก็หลานชายมานอนอยู่อยู่หม่องหันละหม่องรถจอดได้หลายก็ฝันหลานชายมานอนก็ฝันเรื่องหลานชายนะ
โอ้หลานชายมานอนอยู่นี่เพิ่นได้ฝันอีกบ่อาจารย์ครับ
มันก็เลยฝันอืมแล้วก็สรุปน้ำก็สรุปน้ำเลขเลขแมวลักเงินน้ำเลขแมวเงินมาขึ้นน้ำ
โอ้ครับได้ครับอืมค่อยสรุปไปทีละจบละจบครับผม
เออ เออตอนเน้นๆเนี่ยแต่ว่าแมวมันเอาลักเอาเงินไปเนาะไปขอเงินน้ำมัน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 ละหือเนาะไปขอขอเงินคืนน้ำมันมันว่าฮึ <laughs> เออขอเงินคืนคืนน้ำมันแต่ว่าแมวท้องบาดอีท้องแดงอีท้องแดงมันมาขาบไปแต่มือหึงมู่นี่พ่อขาบไปแล้วมันออกมาขึ้นเนี่ยมันขึ้น
ครับ อืม อืม
นางกุตลีตัวเนี่ยนางกอดเงินก็ <laughs> อื้มนางกอดนางกอดเงินลอมอ่อมไปในท้องแดง
โอ ถ่ายรูปไว้บ่ล่ะอาจารย์
ลืมถ่ายรูปไปแต่ว่าตัวเอาขึ้นมาเนี่ยถ่ายรูปไปอยู่ลงเพิ่นนั่นเอาลงคลิปอยู่เออแต่ว่ากันนึงอ่ะย้ายกับเขาไปต้นตะเคียนกับมาลุ่มอยู่นี่เนาะ
ครับผม
สรุปตัวนึงก็ได้ไปเห็นอยู่แต่ต้นตะเคียนหาเก้าหาแดงจึงคืง
อืม
เออ
ยายนั่นบ่
บาด โยมแม่ผมนี่แหล้ว
โอ้โยมแม่อืม
เออมาล้มอยู่ตัวนี่สลบอยู่ยี่สิบกว่านาทีพุ่นนะ
โอ้โยมแม่อาจารย์ติผู้เพิ่นล้ม
ครับได้หามไปหาหมอพุ่นได้หามขึ้นได้ไปหาหมอปานนั้นตื่นขึ้นมายังว่าสาธุให้ถือเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อปู่กับย่าไอ้ลูกหลานนั่นนะ
อืม
เว้าแล้วสลบตัว <laughs> แล้วไปอนามัยโอ้ตื่นขึ้นมาเว้าสำนักแล้วสลบตัวไป
ครับผม
อืมอันนี้แนวทางมันสรุปตัวแรกก็คือที่มันสรุปความฝันตัวนี้เนาะพอเนาะ
ครับ
สรุปความฝันตัวนี้ที่ฝันว่าเล็กน้อยเอาป่าหยังมาให้หลายๆเนาะ
ครับ
เออนี่ตัวนี้สองตัวเทิงนี่ผมก็มักนี่ละนี่เลขมันที่วนอยู่นี่ละแนวทางของเลขมันที่วนอยู่ตัวนี้แหละอืมเห็น ห้าสี่หกกับแปดเจ็ดเก้า นี่มันที่วนอยู่นี่นะผมก็มัก
อ๋อนี่เป็นเลขเอ่อ
เป็นเออถ้าวิ่งเพิ่นขอวิ่งก็ให้วิ่งแปดวิ่งเจ็ดเพราะว่า
ตัวนี้มันเป็นเลขนิมิตเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับผมเลขนิมิตตัวนี้เป็นเลขย้ายลม เป็นแนวทางย้ายลม
อืม
หาเก้าเพิ่นก็ไปเบิ่งอยู่ต้นตะเคียนเพิ่นละออกมาเพิ่นลม
ย้ายล่ม โอ้ครับครับครับ ที่ว่าเป็นล่มแล้วก็ล่มลง
เออเพิ่นเพิ่นเป็นลมมาวัดว่าได้เท่าคู่มือนี่
ครับ
อืมอันนี้ก็ฝันว่า
อืม
ไปไปเก็บเอาป่าเนาะ
ครับ
ครับเล็กน้อยมาวัดสุดเก่าน่ะผมมาคันเล็กน้อยสุดนี่มาผมมาจัดได้เรื่อยเรียกสุดนี่
อืม
เพราะว่าเล็กน้อยสุดเก่าเคยได้ที่สุดเขามาเขียนอันสุดเขาเงินมาท่านเก้าหานนะโอ้ยเก้าหกกันไหม
ครับ
เก้าหก
เออสุดเขา
เก้าโอ๊ตตัวนั้นเก้าหกเนาะจังออกตัวกลับ
เรียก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 น้อยเรียกน้อยชุดเดียวไม่ปู
เล็กน้อยเล็กน้อยสุดเดียวนี่มา
มันออกตัวกลับเป็นหกเก้านะครับ
ครับผม
เออเป็นเป็นเป็นหกเก้าเขามาให้ชุดนี้ละมาเขาท่องมาให้กับนี่ ก็ว่าลืมบอกโยมแม่ไปว่า เขาฟันแล้วเล็กน้อยท่องมาให้ระวังเด้อโยมแม่ก็ลืมบอกเนาะ ลืมบอกไป
อืม
นี่คนนั่นเลย
ห้าสี่หก
ครับห้าสี่หกเนี่ยเนี่ยตัวผมมากันนี้ละ
ห้าสี่หกบ่อาจารย์
ครับ ตัวตัวครับสองอันนี้ละสองอันนี้ละ
โอ้แปดเจ็ดเก้ากับห้าสี่หกนี่เนาะครับ
ครับ เรียกว่า เรียกว่าใช่ในวงนี่ละ
ฝันขึ้นวันที่สิบเจ็ด
พันขึ้นวันที่สิบเจ็ด
สิงหา
นี่แหละก็เพิ่นก็เขียนไว้นี่ละ
หกสี่
อืม
วิ่งแปดวิ่งเจ็ดบ่
วิ่งเพิ่นว่าให้วิ่งแปดวิ่งเจ็ดแล้วเพราะว่าพันมาได้กำป่ากับกำท่องใส่กันมัน อยู่อยู่วัดบ้านมันถือหลายนะตะกี้ กันผมมาผมพันพันมาได้กำป่ากับท่องนี่แม่นรถ
หรือว่าเขารถดิ
แปดเจ็ดเจ็ดแปด พันจนหลวงเจ้ามือเนาะเขาจะเอาเงินมาให้กวาดตาดอยู่เนาะ
แปดเจ็ดเจ็ดแปดที่ฝันงวดนั้นดิ
เออถือจนหลวงเจ้ามืออีหลีนี่
อืม
ที่วัดบ้านถามอ้ายได้จนได้ซื้อท่องซื้อหยังให้โยมแม่
ครับผม
ซื้อจนหลงหลงหลงเจ้ามือ ตอนนี้ก็ว่า
แปดเจ็ดแปดตัวอาจารย์มักเด้อครับ
อันนี้เป็นเลขฟันเลขนิมิตติปู
อืม อันนี้เป็นเลขฝันในสองอัน
ค่ะ
อืม
ห้าสี่หกกับแปดเจ็ดเก้าเนี่ย
ครับว่าแปด
ฝันต่องวดขึ้นวันที่สิบเจ็ดแม่นบ่จ้า
ฝันตรงวัดขึ้นวันที่สิบเจ็ด
ปูย่านเริ่มก็เลยเขียนไว้เลยเนาะ
<laughs> อ่านดิ
ค่ะวันนี้เก้าหานี่เป็นตัวเลข
เลขย้ายลม ย้ายไปเห็นอยู่ต้นตะเทียนแดงจึงครึ่ง
ย่ายลง ค่ะ
ระบาดเราไปเบิ่งออกมาเมื่อนั้นมันแดดเรามาลมอยู่หัน
เรามาเป็นล่ม
เรามาเป็นลมอยู่หัน
ค่ะ
ยี่สิบกว่านาทีพอได้
นั่นห่อนหลายติ
อืม
ได้เอาไปอ่านได้ใส่รถไปอ่านเอาไม้วันนี้เดี๋ยวนี้
ค่ะ
เราก็ยังมาว่า ตื่นขึ้นตื่นขึ้นมาพอนิดหน่อยยังว่าสาธุให้ผู้ให้ลูกให้หลานเด็กวัดทุกผู้ทุกคนเด้อย่าเอาซั่น
เก้าห้า
เก้าห้า
เก้าห้าครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขของแม่ อืม
วิ่งแปดวิ่งเจ็ด ตัวเด่นแปดกับเจ็ดเนาะปู
เดือนแปดกับเจ็ดแต่ว่ามี
ค่ะ
มีจังหนึ่งนี่เหมือนเหมือนหลานมานอนอยู่นะมันอ้ายก็มาหลานมานอนอยู่หม่องรถพวกเก่าจอดล่ะเพิ่นมาเทศเหมือนมาเฮ็ดบุญนะ มีพระมีพระผู้บอกไงสององค์จูงเนียนมาสองคนเหมือนกัน จูงเนียนมาหน่อยมาสององค์เนี่ย
อืม
เราไปบอกเลขว่า บักลาม่วนนี้เลขออกสิบสามเด้อว่าซั่น
อืม
เลขออกสิบสามมาซั่น วางที่บ่ไอ้แสงวางที่บ่เออว่าจะเลขตัวสิบสามเรื่องวันเดียวท่านพระกับเณร
ครับผม
ปู่กับเณรจูงกันมาเขาบอกนอนอยู่นอนอยู่หน้ารถมานี่ไปลงหมู่ปูนมีพระมีพระสามสิบเอ็ดรูปไหมเมื่อเดียวกันนั่นไหมพ่อ
อืม
เมื่อเดียวกัน
มาตรงกันวัดนั่นบ่
มันก็ใหญ่กลับพร้อมนะ <laughs> ให้ให้พิจารณาเบิ่งเนาะ
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งบาดนี่ปู่ฝันว่าผมตายผมมันเกิดพศสิบสามบาดนี่
โอ้
อืมบาดนี้
มาคล้องจองกันไปอีก
สิบห้าห้าห้าศูนย์มันก็ออกไปแล้วเนาะห้าสิบเอ็ดก็ย่นมาห้าศูนย์นึงเอาปีหนึ่งเนาะว่าย่นมาปีหนึ่งจังว่านี่แหละก็เรื่องความฝันหลานกับฝันปู่กับฝันได้บอกบอกบอกสู่ฟังให้พิจารณาเบิ่งเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อืมบอกสู่ฟังให้พิจารณาเบิ่งบอกสู่กันฟังทั้งมาทั้งแมวมาทั้งแมวอันนี้เป็นของแมวเด้อเป็นความเสียไผมันดอกเนาะนี่เนาะ
โอ้นี่เป็นเด็กแมว
เออนี่แมวตัวนี้มันนั่นมันคาบบักหลอดเงินออกไปก็เลยบอกลูกเปิดให้เบิ่งมันมีหกตัวเดียว ยายสวยมากมานับเงินให้ไม่ออกเอาไว้ข้างๆมันผลมาราคาบหนี
อืม
<laughs> ตัวนี้เดี๋ยวขอเงินเอามันขึ้นมันมาให้
อันแปดหกศูนย์นี่เป็นเลขเงินบ่จ้าปู
ครับผม
แปดหกศูนย์มันยันไปขอน้ำมันมันเลยยันเงินออกมาตกออกมาใบหนึ่ง
อืม
ผมก็เลยมาเปิดเบิ่งเป็นเป็นแปดหกศูนย์
ค่ะ
มันแปดหกศูนย์บาทนี่ยังมือเช้ามันเพิ่นข้ามหกไปตัวเดียวเลขหกกันอยู่ในขันเก่ากันขันผมเฮ็ดไว้ตลอดนั่นมันเอาถุงออกได้จังไดบุญ
ค่ะ
มันคาบซิดออกไปทางข้างนอกมานี่อันนี้ของมักท้องมันอีท้องแดงมันเอาเงินมาคืนยังคืนมันผมหัวว่าฉัน
อืม
มาขาบนั่งกอดเจ้าลอยแต่ที่ตัวนี่ยังยานคอตี
อืม
มึงเอาเงินพอไปแต่เบิ่งออกมาเลย <laughs> แมวหน่อยอีท้องแดงมันเลยใส่ไว้ตัวนี้
เอามาคืนเลยติปู
เออเอามาคืนมันก็เป็นเลขสามสองหกไหม
อืม
เลขเงินอันนี้เป็นความเสียเนาะเป็นแมวเนาะ
ค่ะ
ว่าเป็นแนวเบาสู่กันฟัง
แมว แมวแสนรู้
อืมแมวเสียนลูกแต่ว่าผมก็เป็นอะไรจากหัวเด้เนี่ยจังเอาเงิน
แต่ว่าหกศูนย์นี่เป็นที่เพิ่นคาบกระดาษที่ปู
หกศูนย์มันมันขาบไปได้แต่ตัวมันขาบไปได้ใบเดียวนี่ขาบไปได้ก้อนเดียวมันขาบออกไปข้างนอก
เขียน ค่ะ
มันขาบออกไปข้างนอกก็เลยบอกพาลูกเก็บมาเปิดให้พอเบิ่งแนวตัวใดกันมีหกตัวเดียว
โอ
มีหก้ตัวเดียวบันผีนี่แมวขาบออกมานี่แมวขาบเงินออกมายันออกผีนี่มันจังได้
โอ้
อื
แปดหก
มัน
ม
ศูนย์
มันจึงเป็นแปดหกศูนย์ครับ
ค่ะ
เออมันมันดึงมันขาบยันออกมาใบเดียวมันเลยเปิดเบิ่งไหม
เข้าใจแล้วจ้ะ
ครับผม
แต่ว่าผมก็ถ่ายคลิปไปอยู่ดิล่ะ
มันเป็นที่มาของหกศูนย์นะครับ
ชุดนี้ผมถ่ายคลิปไปอยู่นี่
ค่ะ
แปดหกศูนย์แล้วก็เป็นอันที่หาเนี่ยดอกมันเกี่ยวของกันยังมันแรงตัวหนึ่งเก่าเอาเอาเงินมาขึ้นมันขาบไว้ในใต้เตียงอีท้องแดงอีแดงๆน้อยๆนึงมือมันมึนน่ะ
ค่ะ
ขาบมากอดเจ้าล้อไปยานพอดา <laughs> เอามาขึ้นเนาะ
ครับบัดนี้คือมื้อนี้โค้งสุดท้าย
อืม อืม
ที่หลวงปู่สิเน้นตัวใดสรุปตัวใด
เน้นดิ
ค่ะ
ครับ
เออทางนี้ทางนี้
ให้ให้เอฟ ซี ได้ไปจัดสรรซื้อครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี้
เอาทั้งหมดทั้งมวลนี่เลขทุก
อันนี้ก็
หลายๆชุดเนี่ยอาจารย์สิเน้นตัวใดนะครับ
ครับเน้นตัวใด
อันนี้ก็ให้พิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ตอนทั้งทั้งเน้นก็เน้นตัวตัวฝันนี่ล่ะพ่อ
ตัวเน้นตัวเด่นปู
ครับตัวฟัน
หนึ่งนี่ล่ะ
เลยค่ะ
ครับผม
สองอันนี่ล่ะเน้นตัวนี้เน้นตัวนี้
เน้นแปดเจ็ดเก้าครับปูแล้วเน้นครับ
กลับมาสี่หก
ครับให้เน้นตัวนี้เนาะ
เท่านี้เออ
กับห้าสี่หกครับ
ค่ะ
ขาสีวิ่งก็มีแปดกับเจ็ดเนาะปูเนาะ
กับเกตอันนี้ก็เป็นของยาย
ห้า
ความเป็นเป็นความเสีย
เก้าหานี่เป็นยังไงปูเก้าหาฝากไว้พิจารณา
เก้าหานี่เป็นของของโยมแม่เพิ่นล่ม
ครับก็บ่ได้เน้นเนาะแต่ว่าฝากไว้พิจารณาเนาะ
ฝากไว้พิจารณาเบิ่งว่าทางนั่นเพราะว่าเพิ่นไปเห็นแดงครึ่งๆหมดนี่ตัวน่ะเทียนเพิ่นมาล่ม
ครับผม
อืมมาล่มแล้วมาบอกมาล่มอยู่นี่เพิ่นก็มาเว้าอีกเพิ่นก็มาเว้าอีกว่าสาธุให้ซื้อให้ให้ลูกให้เต้าถือเบิดทุกคนเด้อปู่กับย่าว่าซั่น
อืม
แล้วก็สลบไปอีกแล้วไปอนามัย <laughs> ขึ้นเบิ่งนู่นน่ะ
ถ้าวิ่งให้วิ่งแปดกับเจ็ดบ่ปัว
ค่ะ
ครับทั้งเน้นก็เน้นพี่ละ
เน้นห้า
อืม
สี่หก
ครับ
แปดเจ็ดเก้าเนี่ยครับ
ครับ
เน้นๆเด้อพี่น้องเน้อเน้นตัว
แปด
แม่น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 
นี้ครับ
เจ็ดให้วิ่งแปดเจ็ด
แม่น มันก็มีเลขแปดเก้ามีเลขหกมีเลขแปดหกไหมอยู่ในเหรียญนั่นแม่มาไหมเป็นเหรียญทองเลยยังไงไปฝันเกี่ยวกับกลางพอใครได้ฝันเนี่ย
อืมฝันเกี่ยวก้า ปูฝันเกี่ยวก้าพารวย
อืม
เอาเหรียญมาให้ที่ปู
ก็เลย เอาเหรียญมาให้นั่นเป็นเหรียญทอง
ตัวใดก็ครับ แปดหกไปครับ
แปดหกหกแปด
แปดหกห
<laughs> อยู่
อืม
กแปด
ในเหรียญนั่นน่ะ
อยู่ในเหรียญ
เอา
เออตื่นขึ้นมาก็บอกสู่ปู่ฟังเลยบ่ได้บ่บ่ได้บอกเลย
โอ้อาจารย์เบิ่งในเหรียญเป็นแปดหกหกแปดติ
ครับ
ก็ตัด
เป็นเป็นหกแปดเป็นหกแปดแต่ว่าไม่มีตัวกลับ
ค่ะ
อืมเป็นหกแปด
หกแปด
เป็นหกแปด
บ่มันบ่มีตัวกลับเนาะ
บ่มีตัวกลับบ่มีตัวกลับ
บ่มีตัวกลับแสดงว่าไม่ต้องกลับหกแปดครับเอา
หกแปด หกแปดเพิ่มเติมคือฝันเมื่อคืนโค้ง
เพิ่มเติมคือหก
นี่ครับ
สุดท้ายเนาะจ้า
แปดครับ
เพิ่ม
ปู
เอ่อ
เติม
ก็อยู่ในเลขแมวแล้วค่ะคันตัดนี่แปดหก
ของผู้ไทย อืม
เออว่าแล้วก็อยู่ในเลขแมวเด้อพี่น้องครับ
เออ อยู่ในเลขแมวคือเก่า
ค่ะค่ะ
นั่นเด้
เนี่
นั่น
แมนค่ะ
ยแปดหกอยู่ในเด็ก
โอ
ค่ะเอา
แมว
อืม้แต่ว่ามันเป็นอย่างผมคือฝันเกี่ยวแต่กับหกถึงวันนี้
ยบัดใดมันอยู่นี่
เอาอันขึ้นไว้ทั้งเทิงก็ได้ค่ะพระ
ตัด
อืม
อาจารย์
เลนเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อืม
เอา
แปดหกมีปูฝันล่าสุดเมื่อคืนนี่เนาะจ้ะ
อืม
แปดหกคือเมื่อคืนนี่ครับตัดออกมาเลยครับแปดหก
ค่ะ
ก็อยู่ในชุดของแมวเนาะค่ะ
แมวขับเงินแมวยันเงินออกมา
แม่น แม่น
หมายเลขอยู่เงินก็คือแปดหกศูนย์
แม่น
ค่ะ
อันหกศูนย์ที่แรกมันขาบมาแต่แต่แต่หกมันเลยมาเฉลยอยู่เงิน
ได้แต่หก ได้อยู่หกตัวเดียว
ค่ะ
มันขาบบอกหลอดได้อยู่หกตัวเดียวมันเลยมาเสลยอยู่เงิน
ค่ะ
ค่ะ
อยู่เงินอยู่เงินที่มันขาบออกมานอนอยู่เตียงข้างนอกพี่ดิ
ค่ะ
มันหยันออกมา
ครับผม
มันหยันออกมาเงินใบนั้นมีมีมีเลขตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
เอาขอบพระคุณปูหลาย
ค่ะค่ะ
ๆ จ้า
ค่
เออ
ครับกราบ
ะ
มากครับ
นมัสการ
กราบ
ผม
ครับ
อาส
กราบนมัส
นมัสการจ้า
า
การค่ะ
นมัสการค่ะ
อาสาธุสาธุ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ จากวัดดงนาเพลินนะคะ พระอาจารย์เพิ่นกับมั่นใจเลขฝันเนาะค่ะเมื่อคืนนี้พระอาจารย์เพิ่นกามาฝันอีกว่ากาผ้ารวยนะคะนำเงินเหรียญมาให้เพิ่นหกแปดเนาะค่ะกัดเป็นตัวเลขที่ตัดออกจากเลขแมวคือเก่านะคะ นี่เนาะค่ะสรุปตัวเลขแล้วก็มีห้าสี่หกแปดเจ็ดเก้าเก้าห้าวิ่งเจ็ดกับแปดเลขแมวแปดหกศูนย์หกศูนย์แล้วตัวสุดท้ายตัวใดก็คือป่าที่เพิ่นเพิ่ม
บ่ได้เบิ่งนำค่ะ
มีอีกตัวหนึ่งอยู่เด้กะบ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าอยู่ในคลิปกับมีนะคะ แอดบ่ได้สรุปกะให้ท่านผู้ชมเบิ่งในคลิปเนาะค่ะ เพราะว่าในคลิปจะมีตัวเลขอีกชุดหนึ่งอยู่นะคะ แอดลืมจดไว้เนาะค่ะ อันนี้แอดจดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะกะมาฟังตัวเลขโค้งสุดท้ายจากปูนะคะ ปูเพิ่นกะมั่นใจตามนี้เนาะค่ะ ตามในคลิปที่ปูเพิ่นเว้าไปนะคะ ทางช่องเนาะค่ะก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังผิดถูกกยาวากันนะคะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะ ถ้ามักถ้าชอบนะคะก็พิจารณาเบิ้งนะคะ ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ แอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า นะคะ และก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ โชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่หนึ่งกันยายนที่จะถึงนี้ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ